ม.กรุงเทพแจง หลังโซเชียลฉะแอดมิน ตอบนักศึกษา ทำไมต้องคืนค่าเทอม กำลังเป็นประเด็นที่เกิดการวิพากษ์วิจารณ์เป็นจำนวนมาก จากกรณีผู้ใช้ Facebook รายหนึ่ง ซึ่งเป็นนักศึกษาของมหาวิทยาลัยกรุงเทพ โดยได้มีการเผยภาพไลน์การสนทนากับทางมหาวิทยาลัย หลังจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า จึงทำให้มหาวิทยาลัยต้องจัดการเรียนการสอนแบบออนไลน์ โดยนักศึกษาคนดังกล่าวได้พิมพ์ข้อความไปถามว่า มหาวิทยาลัยจะคืนค่าเทอมให้นักศึกษาไหมคะ กรณีที่เรียนออนไลน์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ จากนั้นแอดมินได้ตอบกลับมาว่าไม่คืนค่ะ ทางนักศึกษาจึงถามกลับไปอีกว่าทำไมไม่คืนคะ และสุดท้ายก็ได้รับคำตอบว่าแล้วทำไมต้องคืนคะ เพราะยังมีการจัดการเรียนการสอนนะคะ เพียงแต่เป็นรูปแบบทางออนไลน์ค่ะ จากบทสนทนาดังกล่าวทำให้มีชาวเน็ตเข้าไปแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมาก หลายคนมองว่าแอดมินตอบคำถามได้แย่ ดูเหมือนใช้อารมณ์ในการพิมพ์ ทำงานเป็นแนวหน้าให้กับมหาวิทยาลัย ควรตอบคำถามให้ดีกว่านี้ ต่อมาทางมหาวิทยาลัยกรุงเทพก็ได้ออกมาชี้แจงถึงประเด็นดังกล่าวแล้วว่า ได้รับเรื่องร้องเรียนจากการตอบกลับที่ไม่เหมาะสมของแอดมินแล้ว ทางมหาวิทยาลัยได้ตักเตือนและพิจารณาบทลงโทษแก่บุคลากรคนดังกล่าวแล้ว และจะระมัดระวังไม่ให้เกิดเหตุการณ์เช่นนี้อีก ขออภัยอย่างสูงในความผิดพลาดที่เกิดขึ้นมาณโอกาสนี้